สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การได้อยู่ท่ามกลางอากาศที่บริสุทธิ์สดชื่น ปราศจากมลพิษนี่นั่นดีต่อสุขภาพร่างกายของเราจริงๆเลยนะคะ แต่เคยทราบไหมคะว่าหลายๆเมืองในประเทศไทยของเราค่ะ เคยถูกจัดอันดับติดท็อป สิบ ในเอเชีย ของเมืองที่มีค่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า จากการจัดอันดับขององค์การอนามัยโลก ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาฝุ่นควันและมลพิษทางอากาศมาจากหลายๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้จากรถยนต์ อุตสาหกรรม การเผาเศษวัสดุทางการเกษตร รวมทั้งการเผาเพื่อกำจัดขยะค่ะ
และสำหรับการเผาในภาคการเกษตรนั้นนะคะ นับว่าเป็นปัญหาที่สำคัญและส่งผลกระทบเป็นวงกว้างค่ะ โดยเฉพาะก่อนและหลังการเก็บเกี่ยวค่ะ
จากการที่เกษตรกรเร่งรอบการเพาะปลูก เพื่อความสะดวกในการเตรียมดินและลดต้นทุนในการเก็บเกี่ยว ทำให้ส่วนใหญ่ยังใช้วิธีการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร แทนการใช้วิธีการอื่นๆ โดยส่วนใหญ่เป็นการเผาในพื้นที่ข้าวนาปรังร้อยละห้าสิบเจ็ด การเผาในไร่อ้อยร้อยละสี่สิบเจ็ด การเผาในพื้นที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ร้อยละสามสิบห้า และการเผาในพื้นที่ข้าวนาปีร้อยละยี่สิบเก้า โดยรวมแล้วกว่า เจ็ดสิบหก ล้านไร่ ผลจากการเผาดังกล่าวทำให้เกิดก๊าซพิษและฝุ่นละอองแฝงตัวอยู่ในหมอกควันหลักๆ หก ชนิดด้วยกัน คือ ไนโตรเจนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ โอโซน คาร์บอนมอนอกไซด์ ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สิบ ไมครอน หรือ พี เอ็ม สิบ
ก๊าซพิษและฝุ่นควันที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ ผิวหนัง และอาการทางตาค่ะ บางรายมีอาการหอบหืด เกิดการอักเสบของถุงลม ปอด จนทำให้หายใจลำบากถึงขั้นวิกฤตเลยนะคะ ดังนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันลดการเผาในพื้นที่การเกษตร ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ โดยเริ่มจากตัวเรา ถามว่าทำได้อย่างไรไม่ยากเลยค่ะ
เราสามารถลดการเผาได้ โดยเริ่มจากรณรงค์ส่งเสริมให้ทำเกษตรแบบปลอดการเผาในพื้นที่เพาะปลูก และหันไปใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุทางการเกษตร เพื่อลดต้นทุน เพิ่มมูลค่า ส่งเสริมการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่น ใช้วิธีการไถกลบตอซัง เป็นปุ๋ยพืชสด ฟื้นฟูสภาพดิน นำมาคลุมโคนต้นไม้ แปลงผัก เพื่อเก็บรักษาความชื้น เมื่อย่อยสลายจะเป็นปุ๋ยให้พืชต่อ นำมาผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์ หรือผลิตเป็นอาหารสัตว์ เช่นการนำเปลือกข้าวโพดมาหมักเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ การนำฟางข้าว ใบอ้อย หรือใบข้าวโพด ไปอัดเป็นก้อนใช้เลี้ยงสัตว์ เพาะเห็ดฟาง จำหน่ายเพิ่มรายได้ ช่วยลดต้นทุนได้อีกด้วย หรือแม้กระทั่งใบไม้ กิ่งไม้บริเวณบ้าน ก็สามารถนำมารวมกันทำเป็นปุ๋ยได้เช่นกันนะคะ
คุณผู้ชมคะ การเผามีแต่ผลเสียนะคะ ทั้งทำให้ดินเสื่อมโทรม เกิดฝุ่นละออง หมอกควัน และก๊าซพิษ ทำลายสุขภาพ เป็นอันตรายต่อชีวิตต่อตนเอง คนในครอบครัว และชุมชนค่ะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนนะคะ ต้องเริ่มต้นร่วมมือกัน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยปลอดการเผา เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา อันนำไปสู่อากาศหายใจที่บริสุทธิ์ของพวกเรากันนะคะ เพื่อประเทศไทยของเรา บ้านของเราจะไร้ฝุ่นควันอย่างถาวรค่ะ